ปัจจุบันคือโสด100%บ่
แม่น
อืมโสดมานี่โดนโดนแล้วบ่หรือว่าบ่เคยมีเลย
โสด ก็มีแต่ก็
คือเปิดเปิดใจนี่ คิดว่าจริง คิดว่าเปิด แบบ100% บ่
แม่น
อืมคิดแล้วก็เจ้าอ่าเฮ็ดเวียกแบบนี้นี่ผู้ลอยเฮ็ดเวียกแบบนี้นี่ ถ้าว่าเปิดใจนี่ก็สิมีเวลาให้หนุ่มๆหรือว่าผู้บ่าว
สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปน้องตู้ไซเนาะอ่าคือว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับน้องตู้ไซปันสุขคือเก่าเนาะอ่าทางน้องตู้ไซแล้วก็ทีมงานปันสุขเฮาพี่น้องเอ้ยก็สิได้มาปันฮักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมาแบ่งปันความฮักให้อ่า FC ทุกคนเนาะ ก็คือมื้อนี้พี่น้องมีอ่าสาวครูพี่น้องเอ้ยสาวครูอ่าเพิ่นจะมาเปิดใจเนาะเป็นเพิ่นก็คือว่ายังบ่เคยมีชู้มีแฟนยังบ่เคยมีครอบครัวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือทางน้องทบีก็สิเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นนำกันกับทีมงานเราพี่น้องเพราะว่าก็ยังบ่รู้ชื่อเสียงเพิ่นดอกเนาะไปซั้นเดี๋ยวเข้าไปอ่าหาเพิ่นเลยสำหรับไผเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืนเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อก่อนสิไปฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้น้องตูบี้นำแหน่เด้อพี่น้องโดยไป
สบายดี
สบายดีเนาะ
สบายดี อ่า
สาว
สาวครู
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 อ่า พี่น้องเอ๋ยเนาะวันนี้ตุชิตพาเข้ามาในเมืองเด้อวันนี้เด้อ
โดย
มากับทีมงานสี่คน
โดย
สี่กล้องเลยเนาะ
โดย
สีกล้องมานี่
สี่ก็
เบิ่งดูหน่อยกระบี่กล้องนะอ๋
เอ้า
อ่า
อ
เฮ็ดสำราบอยู่ติ
เออ
ถือว่าเป็นอ่าปรากฏการณ์ครั้งแรกเนาะ
เบิ่งเบิ่ง
ที่ว่ามาสัมภาษณ์สาวครูนี่ว่าดู
โดย
แม่นที่ว่ามีสาวครูมาเปิดใจนำ
โดย
แม่น
อ่าตุชิตแล้วก็กับทีมงานนี่
ทีมงาน อ่า
เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดบอกพี่น้องก่อนเนาะอยู่ในเมืองพี่น้องเอ๋ยอยู่ในสวรรค์เขตเอามาได้สีถามสาวครูเนาะ
โดยโดย
โดย
เช้าคืนแล้วบ่
เซาแล้ว
โอ้
อ่า
เซาแล้ว
เป็นหัวเก่งเนาะสาวครู
ยังเขินอยู่หน่อยหนึ่ง
โดย
นี่เนาะเออ
โอเคเกิน
มันยิ้มเก่งยิ้มเก่ง
อ่า
ยิ้มเก่ง
เดี๋ยวสีถามสาวครูเด้อเดี๋ยวให้ค่อยถามก่อนเนาะ
โดย
เดี๋ยวสุเจ้ามีอย่างถามเดี๋ยวสุเจ้าถามตำลัง
โดยโดยโดย
อ่า
สาวครูนี่ชื่ออย่างนี้
ชื่อลอย
อ่าแม่ครูลอยเนาะเพราะว่าเพิ่น
โดย
อันก่อนอื่นอันสาวครูนี่สอนสอนอันห้องใด
อนุบาลสาม
สอนเด็กน้อยเนาะ
แม่น
อื มเด็กน้อยแต่อายุจักปีหาจักปีครูลอย
ห้าห้าหาหกปี
ห้าหกปี
แม่น
พอดีแบบ
ก็ถือว่าใหญ่แล้ว
กำลังดื้อบ่
พอดีแอบเนาะ
เออ
โดย
โอ
พอดี
กำลังใหญ่
้ถือ ถือว่าใช้ความอดทนสูงได้อยู่กับเด็กน้อยเนาะ
แม่น
แล้วก็ต้องเป็นอ่าแม่ครูที่ว่าใจดีแล้วก็ใจเย็นเนาะสาวครูที่ว่าใจดีแล้วก็
แม่น แม่น
มักเด็กน้อยแพงเด็กน้อย
ต้องใจเย็นต้องมักเด็กน้อยแม่น
อ่า
อ่าต้องเพราะว่าอยู่กับเด็กน้อยนี่เราบ่ฮู้อารมณ์เนาะเด็กน้อย
โดย
แม่น
สิเป็นแนวใดเนาะ
อ่า อืมครูลอย เวลาอยู่กับเด็กน้อยนี่ อันเด็กน้อยแต่ละคนนี่ แตกต่างกันบ่
ก็ต่างกันอยู่
อืมเมื่อยบ่
ก็ธรรมดา ชินแบบเราอยู่กับเขาทุกมื้อแหละ
อืม
อื ม
อยู่กับเด็กน้อยคุมื้อแหละเราก็
ชินเนาะ
แม่นก็ชินแล้วก็
อ๋อ
ชินไปดื้อไปเนาะ
ธรรมดา
อีกอย่างก็เพราะว่าเราอาจสิมีความผูกพันเรารักเราแพงเขาเนาะ
แม่น ก็เขาก็อยู่กับเราทุกมื้อแหละ เขาก็บอกเขา เขาก็ฟังแบบนี้นะ
อ๋อ
เขาก็อยู่กับเราทุกมื้อเดะ
เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นเอิ้นเจ้าจั่งใดเพิ่นเอิ้นนี่
มาเรียนน่ะ
แม่น
อ๋อ สาวครูลอย
สาวครูลอย
อืม
แม่น
โอ
สาว้ครูลอย
สาวครูลอย เอาเนาะก็คร่าวๆพี่น้องทุกคนเลยเนาะก็รู้จักว่า อ่าสาวครูนี่ อ่าสาวลอยนี่เป็นครูเนาะแต่ว่าเอิ้นครูลอย
โดยโดย
อายุเท่าใดครูลอย
ซาวสามปี
สาวสามปี
23 ปี อื
อืม
ม
หรือว่า
23ปีเนาะก็เป็นสาวแล้วเนาะ
อืม
กันถือว่าเรียนนี่เรียนจบหยัง
จบครู
ครูจบชั้นสูงบ่
บ่
อืม
จบจบตัวใดเนาะจบครูอนุบาลนี่บ่
แม่น จบครูอนุบาล
อืมเพิ่นบ่ได้เอิ้นว่าชั้นสูง
บ่ บ่ได้จบ บ่ได้จบชั้นสูง
ไปสาย ไปสายนี่โดยเฉพาะ
สายอนุบาลเลยแม่น
โอ
อืมมันมัน้มีสาย
จบวิชาเฉพาะเลยเนาะ
แม่นๆโดย
เพิ่นเอิ้นวิชาเฉพาะแต่ว่าแปลว่าสอนหรือว่าเอาเด็กน้อย อืมถือว่าจบนี่มาแล้วก็เลยมาเฮ็ดแบบนี้เลย
แม่น แม่น
อาถามอีกหน่อยหนึง
โดย
คือเด็กน้อยนี่เราได้ป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำอาบในให้เลยบ่นี่
ก็เป็นห้องเป็นห้องเนาะ คันว่าเด็กน้อยก็แม่นได้อาบน้ำให้ อันนี้ก็ซุเพิ่นก็ใหญ่แล้วก็อาบเองก็เป็นแบบนี้หั้นนะ
โอ
อืม
เพราะว่าห้องที่เอานี่นะ
้
แต่ว่าตอนเที่ยงก็อยู่นี่เลย
แม่น จนแลงจั่งเมือเลิก
จนตอนค่ำ
จนห้าโมง เลิกพอดีห้าโมงเมือแม่น
จะพ่อแม่เพิ่นมาเอา โอ
อืม
ช่วง้สี่โมงพ่อแม่ซุเพิ่นก็มาเอาแล้วแบบนี้
อ
อืม
ื ม สาวลอย อ่า เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยบัดนี้เนาะ
อืม
อ่า เพราะว่าข่อยมานี่ฮู้แหล้วเนาะข่อยมาเปิดใจ ปัจจุบันคือโสด100%บ่
แม่น
อืมโสดมานี่ดนดนแล้วบ่หรือว่าบ่เคยมีเลย
โสด ก็มีแต่ก็เลิกหั้นนะ ก็ลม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 ซื่อซื่อก็บ่ถึงขั้นว่าแบบจริงจังบ่บ่บ่
เคยมีมาแล้ว แต่งงาน
อ๋อแบบ
ก็บ่ถึงขั้นว่าจริงจัง ลมลมกันซื่อซื่อแบบนี้นะ
หยอกๆกันในโทรศัพท์ในหยังก็ซื่อ
ผู้บ่าวผู้สาวอ่าฮะ
ก็แบบ แบบลมแม่น
แค่คนคุย อ๋อ
อ๋อ
คุยคือว่า
ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าเออจริงจัง
โอ
แล้วขอถาม้แหน่แบบเคยจน
หึ
ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันบ่
บ่บ่
อ่า ยังบ่ถึงขนาดนั้น
ก็แบบว่า แม่น ก็แบบ เออ แบบไปนั่นไปนี่
ไปกินข้าวกินน้ำนำกัน
คุยกัน
แม่น
อ่า
โดย
ไปกินข้าวกินน้ำนำกันเล็กน้อยแล้วก็เมื่อไปเมื่อมันโอ้ดนแล้วบ่ดนเติบแล้วบ่
ก็เลิก โอ้ ก็โดนแล้วโดน
โสดมานี่นะ
แม่น
จักปีแล้วฮอดบ่ปี
ก็บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ
หกเจ็ดเดือนนี่แหละเนาะ
อ๋อ
เอ่อ
เออ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นแหละ
คือเปิดเปิดใจนี่ คิดว่าจริง คิดว่าเปิด แบบ100% บ่
แม่น
อืมคิดแล้วก็เจ้า อ่าเฮ็ดเวียกแบบนี้นี่ผู้ลอยเฮ็ดเวียกแบบนี้นี่ถ้าว่าเปิดใจนี่ก็สิมีเวลาให้หนุ่มๆหรือว่าผู้บ่าวเข้ามาจีบบ่
ก็บ่มีแบบเสาร์อาทิตย์ก็พักเด้
อืมอืม
แล้วก็ส่งเวลาตอนเลิกเรียก
อ่าอ่าอ่าถามก่อน
แม่นช่วงเวลาตอนช่วงเลิกเรียน
แต่ละมื้อนี่ผู้ลอยเฮ็ดเวียก อ่า มื้อใดหามื้อใด แต่ละอาทิตย์
จันทร์ จันทร์หาศุกร์
วันจันทร์หาวัน
อ๋อ
แม่นจันทร์หาศุกร์
ศุกร์
เสาร์อาทิตย์ก็พัก เป็นมื้อพัก
อื มแล้วก็คืออันมื้อมื้อเฮ็ดเวียกนี่จักโมงหาจักโมง
อ่า เจ็ดโมงหาห้าโมง
เจ็ดโมงเช้าหาห้าโมงแลง
แม่นแม่น
แล้วก็มื้อเฮือน
แม่น เพราะว่าตอนเที่ยงก็บ่ได้เมือเดะ อยู่นี่เดะ
โอ้แล้วก็คือว่างเนาะ
โดย
อ่า คือว่างตอนช่วงนั้น อืม เพราะว่าก็สิถามแบบนี้นี่ บางทีอ่า FC ข่อย หรือว่าหลายๆคนน่ะมาเห็นคลิปนี้เนาะผู้บ่าวผู้ที่ว่าเพิ่นโสด
โดย
ก็เลยคุยนำ
และเวลามันตรงกันกับเจ้า
แม่น
อ่า เพราะว่าบางคนนี่สิอยู่ต่างประเทศเนาะคือว่าอยู่
โดย
โดย
ไทยแหละ อาจจะเฮ็ดเวียกคือกันเฮ็ดเวียกในช่วงเวลาเดียวกันกับเจ้า
แม่น
และเวลามันเลิก มันเลิกเวียกมันมันมันอ่าตรงกันกับเจ้า
มันตรงมันพร้อมกันเนาะอ่า
อ่า บางคนมักฮักอาจสิลองขอเฟซหรือว่าขอ
อ่า
LINE นำข่อยเพื่อ
โดยโดย
ลมกับคุยกับเจ้าหั้นนะ
โดย
แม่น
อ่าก็สิถามละเอียดแบบนี้นะพี่น้อง
อืม
อ่า ประมาณนั้นเนาะคำถามอย่างอีกก่อนบาดนี้อ่าทุกคำมีจะถามบ่ถามในอยกันไหม
ตามมาก่อน
อ่า
ไปนั่งฟังก็ได้ดอกไป
อายุก็ถามเลยเนาะ
โดย
โดย
ความโสดหรือว่า อ่าเรื่องหัวใจก็ถามไปแล้วสเปคบ่ต้องถามเรื่องสเปคเบิ่ง
อืมลองลองถามสเปกเบิ่งดูเพิ่นมักแบบใด
โดย
สเปคอะ
มีสเปกอยู่บ่เนาะ
โดย เออ
แม่นคันว่าเลือกสิมักสเปคแบบใด
สเปกก็แบบ เออ ขอเป็นคนดีก็พอแล้ว
อืม
ขอแต่เป็นคนดี
แม่น
สูงขาว ดำ
ตอบกันไหม
ได้เบิดบ่คือว่าแนวใดเตี้ย
สูง สูง ขาว แบบนี้ก็ได้ ประมาณนี้อะ
อ๋อ
สเปคนะบ่
ก็แม่น ก็บ่ถึงขั้นว่าขาวแรงดอก
อืม
อืม
เขินเนาะเบิ่งอย่าเขินแห้ง
กลาง
โดย
เนาะ
ส่ำไม้ตู้
เขินอยู่ใด
หน้าแดงเลย
ซิดนี่ได้เนาะส่ำตู้ซิดนี่
เขินอยู่ใด
ครั้งแรกบ่นี่
แม่น
เอ
ก็
เออ
อายกล้องแหมนี่
า
บ่ว่าแต่เราแล้วเราเห็นแล้วเรายังเขินเนาะตูเนาะเออเราก็บ่จักคำถามคือกันเด้
อืม
ครั้งแรกเลยเนาะที่
เออ
แม
เปิดใจก็เลย่เขิน
น
เออ
แลไปฮู้จักข่อยได้ในไดสาคือติดต่อ
อ่า ก็รู้จักนำเอื้อย มีเอื้อย
เบิ่งช่องข่อยบ่
เอื้อย เอื้อยเป็นคนเบิ่งเดะ แล้วก็เพิ่นฝากให้เบิ่ง
อ่าใช้เอื้อยเพิ่นเข้ามานั่งนำกันได้บ่
เออ
เอาเอื้อยกับเพิ่นก็เป็นคู่คือกันบ่
แม่
อ่าสบายดีเด้อ
เนาะสบายดีเด้อสบายดี
โดยสบายดี
อ่า
อื ม
ฮู้เอื้อยเอื้อยเพิ่นผู้นี้บ่โทรหาข่อยน่ะ
แม่นสอนอยู่นำกันนี่แหละ
แม่
อ๋อ
เป็นหมู่สอนนำกันหักแพงกัน
แล้วฮู้ว่าน้องสาวนี่โสด
แม่นอยู่นำกัน
เอาเฮ็ดเวี
อยู่
มาแต่โดน
ยกนำกัน
นำกันมา
แล้วแหละ
เนาะอ่
แต่โดน
เฮ็ดเวียกนำกันมาแต่โดนบ่เห็นแบบลมหั้นนะบ่เห็นแบบมีผู้บ่าวคือหมู่
า
โอ
เห็นหมู่เพิ่นน่ะมีอ้ยู่แต่เพิ่นน่ะแบบเฉยๆหยังหั้นนะ
อื
ก็เลยว่า
ม
อันสนใจบ่เห็นตู่คำอันนั้นเปิดใจว่าหั้นนะ
โอ้เห็นตู้คำเปิดใจ
อืม
ตัวตู่คำอันตู่คำ
โอ้ตู้คำดังอะไรซะเนาะตู้
ตู้คำเปิดใจบ่ตู้ค
ตู่คำไปพายน้องๆเปิดใจ
อ๋อ
โอ้
เลยโดยอันฝากช่องแม่พุทธศัพท์ Channel ภาษาไทยเนี่ยเด้อ
โอ
อื
FC ตู่
้
ม
คำ
อื
ๆไปช่องนำบ่
ม
โดยมีช่องนำผางในน้องใหม่ฮะก็เปิดช่อง
โอ
ำโดยโดย
ยังบ่ผ่านยังดอกเฮาบ่มีผู้ติดตามซ้ำ
้ บ่อ่า
เดี๋ยวก็มีเนาะเดี๋ยวก็มี
โดยโดยติดตามให้แน่แม่พุนศัพท์ Channel ภาษาไทย
เดี๋ยวก็มีเนาะ
โดย
โดย
เจ้าไทยเกี่ยวกับเด็กน้อยนี่บ่
โดย
บ่บ่เฮาก็ถ่ายทั่วไปแหละ
อื
อ๋อยันว่าเวลาอ่าเบิ่งเด็กน้อยก็ถ่าย
ม
บ่
อ่า
โดยโดยขอบใจหลายๆเด้อโดย
อ่า โดยโดยเออ กับเอื้อยเพิ่นนี่เนาะ
โดย
ชื่อช่องมันก็
อืม
อ่า
แม่คุณศัพท์
แม่พูนทรัพย์เนาะพี่น้องเนาะ
Channel โดย
อ่าฝากช่องตู้คำให้เด้อ
Channel โดย
โดยโดย
แม่คุณซับ Channel เนาะ
อ่า
เอาเลยที่ฝากให้ตุกคำ
ฮู้จักชื่ออ้ายบ่แต่ละคนนี่อ้ายลืมถาม
ยัง ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้
แม่น
เออ
อ้าว
อ่าเพราะว่า เอื้อยเพิ่นเป็นคนแนะนำมา
โดยรู้จักแต่ตู้คำเนาะผู้ใดเด้อตู้คำนี่
เดี๋ยวให้อ่าน้องน้องอ่าหล่าเพิ่นแนะนำน้องโตบี้แนะนำเบิ่งแต่ละคน
แต่ตัวข่อยในกล้องข่อยสั่น
ว่าอ่าแนะนำแนะนำให้อ่าสาวครูเพิ่นฮู้
อ่า ข่อยน้องตู้ไซเนาะ
โอ้ ชื่อตู้ไซ
ใส่ปันสุก
แม่นตู้ไชปันสุขอันนี้
ชื่อชื่อชื่อช่องเลย
อ้ายตู้ซิดปันสุขแล้วก็อ้ายตู้คำปันสุขอ่าอ้ายตู้เด่นปันสุข
ปันสุก
อ่าประมาณนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าต้องบอกแนะนำก่อน
โดย
เพราะว่าสิจะได้สิเขินสิอายกันบ่ต้องเขินต้องอายเด้อ
แม่น
แม่น
มีเมียเบิดแล้วอ่า
กันเองเลยจัดกันเองเลย
ๆโดย
อ่า
กันเองเลย
อันนี้คือมาเพื่อมาเป็นสะพานหักให้เจ้า
กันเองกันเองอ่า
มาเป็นพ่อสื่อเนาะ
อ่าก็ฮู้ฮู้ว่าเจ้า ก็ว่าเอื้อยเจ้าว่าเจ้าบ่มีแฟนบ่มีหยังก็เลยสิมาเปิดใจให้
อืม
ย้อนว่ามักเขินมักอายเนี่ยบ่จักจังบ่มีผู้บ่าวเด้บ่
เนาะ แม่น
แม่นจักว่าบ่กล้าลงผู้บ่าวบ่จักเนาะ
เนาะ
โดย
เป็นคนขี้อายเนี่ยนะ
เห็นหน้าก็อายแล้วเนาะ
ขี้อาย
หน้าแดงเข้าแดงเข้าเลยบัดนี้
เออ
เจ้าก็อย่าท้วงเพิ่นแหละ
ช่วงนี้อายเลยเนี่ย
มีช่วงให้เขินให้อายเนาะ
เออ
คำว่าติดต่อผู้บ่าวให้สิลมได้บ่สิบ่อายบ่
อ๋อได้ก็พอได้
อ่ายันว่าติ้ดต่อให้รถผู้บ่าวโทรมารถ
พอได อืม
เขินบิดซ้ายบิดขวา
เชิญ ใช่เป็นครัวอยู่บ่ได้เอ้ย
ก็ได้เนาะสองคนเนาะ
เนาะ
ได้
เออ อันนี้อาจจะพบกันครั้งแรกแน่
แม
แม่
น
น
อาจสิอายแน่เนาะ
แม่น
อายตุคำบ่อายตุคำ
อืม
เออ
รอบ่จักเนาะอ่าอายอายกับอายกล้องนี่แหละเนาะ
แน่แน่ไอ้กล้อง
แม่น
อื
แม่น
มก็อายเด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะคนเฮาผู้สาวเด้ก็ต้องอายแน่อ่ะข่าวเรื่องต่อบัดนี้ อายุเด้อันสาวลอย คิดว่าอายุนี่สิประมาณอ่าจักปีในสเปคของเจ้า
ที่เลือกครบที่จะครบ
อ่า
แม่นคนแบบ
อ๋อ ประมาณ27 28นี่ก็ได้
เอาเจ็ดชอบแปด
สามเจ็ดสามแปด
แม่น
ขึ้นไปหาจัก
เอาขึ้นไปหา
ขึ้นไปนะบ่
สามเจ็ดสามแปดขึ้นไปหาประมาณ
แม่น
สามสิบปลาย
แม่นก็บ่ถึงขั้นว่า
สามสิบห้าสามสิบสี่
อ่
แม่นแม่น
เนาะ
า
สี่สิบเด้สี่สิบก็ได้บ่สี่สิบ
แม่น
สี่สิบบ่ได้
เออบ่ได้เนาะอ่า
เออก็ต้องแจ้งเพิ่นเนาะต้องเออ
สาม สามสิบห้าลงมาเนาะ
อืมสามสิบห้าลงมาอ่า
สามสิบห้าลงมาหาสามเจ็ด
โดย
อ่
โดย
อ่า ประมาณนี้
า ประมาณนั้นอืม
เอาคำว่าถึกชาวผู้บ่าวสี่อายุสี่สิบมามากเลย
อ่าก็ลองลมๆไปเบิ่งแบบนี้
เป็นคนดีอ่า
อ่าก็เออเปิดใจเนาะเออ
เชื่อเป็นคนดีเด้อ่า
เอาลอง
เปิดใจคุย
โดย
ก็ลองลองไป
เบิ่ง
ลองเบิ้ง
อ่
เบิ่ง
เรื่องเป็นคนดี
า
อ่า
เนาะอ่า
เปิดใจ
เพราะว่าเด้อไอ้สิบอกให้ฟัง
โดย
คันคนที่อายุที่ว่าช่วงอายุสี่สิบนี่คันเรามองในมุมหนึ่งนี่คันว่าเพิ่นยังบ่มีแฟนนี่ อีกมุมหนึ่งนี่เพิ่นอาจจะเป็นคนที่ว่าเพิ่นเฮียนหลาย เพิ่นเฮียนหลายหรือว่าเพิ่นมีเวียกมีงานหลาย แล้วเพิ่นจนบ่มีเวลาที่ว่า ที่จะหาคู่ที่จะมีเมียที่จะมีผู้สาว
คนผู้สาวอ่า อืม
และเพิ่นหากเฮียนจบจังซี่ และเพิ่นอาจอยากจะได้มีผู้ผู้แสผู้สาว เพราะว่าในอายุ40เพิ่นอาจจะมีครบ เพิ่นสิมีเวียกเฮ็ด เพิ่นสิมีรถ เพิ่นสิมีเฮือน
สั่งตัวได้แล้วเนาะอืม
อ่าภูมิฐานเพิ่นสิดี เนาะ มันจะเป็นผลดีแบบหนึงคันเฮาอ่าลมหรือว่าเฮาคุยกับคนที่มีอายุ เพิ่นสิเบิ่งสิดูแลเฮาได้เพิ่นสิเป็นผู้ใหญ่กว่าอ่า แต่เฮามองอีกมุมหนึงนี่ มันสิแปลกคือว่า มันสิมีบางคนนี่อายุ40นี่ยังบ่มีเมียนี่หนึ่งนี่เลือกหลาย
อื
สองจู้จี้จุกจิก
โดย
อ่าสามมาอาจจะเป็นพ่อห้างพ่อหม้ายคนที่
แม่น
ไปหลิ้น
โดย
อ่ามีคู่แล้ว
ไปเที่ยวเนาะ
แม่นสี่มาก็ไปลิ้นไปเที่ยวเก่ง
อืม
ก็อาจจะอ่าคน
ทำให้บ่มีครูเนาะ
แม่นเฮ็ดให้บ่มีคู่
โดย
มันก็มีสองอย่างแต่คนอายุน้อยส่ำกันกับเจ้าบัดนี้ส่ำกันหรือว่า25
อือ
26นี่หนึ่งเขายังบ่ได้ตั้งโตครับ
แม่น
ยังยังเล่นอยู่
ยังลิ้นอยู่ยังหากเรียนจบ
ยังหลิ้น
อืม
แม่น
สองมานี่ยังบ่มีหาเผลอๆหากันจังหาเลาะอ่าชอกเวียก
ยังเลาะ
แม่น
อ่าก็ก็สิน้อยนักดอก27 28นี่สิตั้งโต
ที่ว่าสิโตตั้งตัวได้แล้ว
สิมีรถมีเฮือนแล้วก็
แม่น
อืมมีการงานที่ดีเนาะ
แม่นหรือว่าเจ้ามักแบบซั่นก็
คุย
ก็บ่บ่ติเนาะความมักไผมันแต่ว่าคุยก็
ลองเบิ่ง แม่น อืม
เฮาก็หาช่วยกันอนาคตคำอยู่นำกัน
แม่น แต่เพิ่นฮักแบบว่าอยากสร้างนำกัน
อ่า
มาอยู่กันสร้างไปพร้อมกันนั่นแหละประมาณนี้ก็มีตัวจริง
อืม เนาะ
อืม
อันนั้นก็คือสเปกเพิ่นเนาะ อัน
แม่น
สเปคเพิ่น
นี้เออสเปกเพิ่นประมาณ27
สเปคเพิ่น
28หา
หา
สามสิบห้า
35
35
สามสิบห้าสามสิบสี่
เออ นั่นคือส
อ่
เนาะ
เปกสเปกเพิ่น
า
สามสิบสามสิบสองได้เบิดนั่นระหว่างลงมาหาสามเจ็ดนี่ได้เบิดอืมสี่ห้าสิบขึ้นไปถือว่าบ่ได้แล้ว
โดยโดย
สาวลอย
โดย
สาวลอยนี่เป็นลูกคนที่เท่าใดขออนุญาตถามเรื่องครอบครัว
คือรอย
คนที่สอง
ที่สอง
คนที่สอง
อืม
อืม
มีเอ้ยน้องจักคน
มีสามคน
อื
เอื้อ อั่น
ม
เอื้อยผู้หนึ่งแล้วก็น้องชายหล้า
อืม
อืมเจ้าคนที่สองเนาะ
อืม ยิงสองชายหนึ่งเนาะ
แม่น
อ่า
ในครอบครัว
สาวลอยมาเป็นคู่นี่โดนแล้วบ่
ก็โดน โดนแล้วเดะ
อืม
สามปีพอบอก
สามปีปลายสี่ปีนี่แหละ
โอ้สามปีสี่ปีนี่เนาะ
เพราะว่าแม่นแม่นสี่ปีนี่แหละ
อืม
โดย
เงินเดือนของสาวลอยนี่ เดือนละเท่าใดนี่
เดือนสองล้าน
สองล้าน
เดือนละสองล้าน
แม่น
เป็นเงินอ่าบาทกะ
สี่พัน
ประมาณสามพันห้า
บ่ บ่ฮอดสามพันปลาย
สามพัน
สามพันห้า
สามพันปลาย
ปลาย
สามพันปลาย
อ่าเผลอๆบ่ฮอดสามพันห้าก็เกือบประมาณสามพันห้าแหละพี่น้องวันนี้เฮือนสาวลอยกับบ่อนเฮ็ดเวียกนี่ไกลกันเติบบ่ประมาณจักหลัก
ไกล สิว่าจักหลักว่าแต่หลักอยู่หลักเจ็ด
หกเจ็ด
เข้า เข้า เข้าไปในอีกบัดนี้
ประมาณเจ็ดหลักแปดหลัก
แม่น
เข้าไปในหมู่บ้าน
แม่น
บ้านหนองผือเด้
บ้านหนองผือ
อืมบ้านหนองผือ
หนอง
แถวคาสิโนเนาะ
หลัง
แม่นบ่
หากบ่ได้แยก
เบื้อง
คนละคนละ
มันแยก
เบื้อง
คนละ
ลง
โรงเรียนบ่
คนละฝั่ง
ลงแม่น ลงลง ลงเบิ่งโรงเรียน
อ๋อเบื้องโรงเรียนหลักเจ็ดพี่เนาะ
แม่น
เที่ยวคู่มื้อ
ทุกมื้อ
เช้าเช้าแลง
เช้าแลง
แต่กินข้าวกินน้ำกินอยู่นำโรงเรียนเพิ่น
แม่น อยู่โรงเรียนตอนเที่ยงแบบนี้
อื มแต่ว่าน้ำมันรถเราก็ได้ใช้เองเรา
แม่น
โอ้เรือหนึ่งหลายเติบเลยเนาะ
เดือนหนึ่งนี่เงินเหลือเก็บคร่าวๆประมาณเท่าใดคิดว่า เหลืออยู่บ่
ก็
เหลือ
ก็ ก็เหลือ
แต่เหลือบ่หลายแล้วเนาะ
แม่น
ค่าน้ำมันรถก็เท่าไหร่แล้วตู้
น้ำมันรถก็แพงเนาะบ้านเรา
กินข้าวกินน้ำอีกบัดนี้เนาะ
อ่าหาอยู่หากินอีกเนาะ
แม่น
จะได้
ดีดีเท่าว่าตอนเที่ยงได้กินอยู่นี่เนาะ
แม่น
อ่าแม่น
แม่น
ตอนเช้าเราก็กินมาแต่เฮือนเรา
อืม
แม่น
กินแต่ตอนเที่ยง
หรือว่าผู้หญิงก็เผลอบ่กินข้าวเด้
แม่น
ลด
ตอน
กับอีกอย่างเพิ่นก็เป็นผู้สาวเดะ
หุ่นบ่
เครื่องสำออกสำอางเนาะ
อ่า
อื มใช่ความสวยความงามแน่เนาะ
แม่น
ข้าวแลงอยู่บ่กิน
อ่าฐานะครอบครัวนี่ แบบว่าคิดว่าตัวเองฐานะเราจัดอยู่ในอันดับแบบใด
ปานกลางหรือว่า
สาวลอย
ก็พอดี ก็แบบปานกลางก็แบบนี้
ปานกลางเนาะสามัญสาเมือง
พอมีแม่น
อื มจุดประสงค์มาเปิดใจนี่ คืออยากเปิดใจ
ก็แบบเห็น อั่น เพิ่นแนะนำมาก็ เออ ลอง ลองมาเปิดใจเบิ่งแบบนี้
อ่า
เผื่อมีคนคุย
แม่น
อืม เพื่อเจอ เจอ
คนฮักแท้
แม่นเออ
คนอ่า
เผื่อเผื่อเจอ
เออ
บ่บ่ได้เนาะอ่า สายนี้สายแนนพี่น้อง บางทีอ่า คนเฮาน่ะมันคือมาพบฮักกันอยู่ในโลกออนไลน์ก็มีเด้
แม
อ่า
แม่น
หลายๆคนก็อ่า
่น
คือกันเพราะว่าข่อยกับเมียข่อยนี่ก็ยัง
เดี๋ยวได้ตุ
เจอกันอยู่ในเฟซ
TikTok บ่ตู้
เดี๋ยวคือกันเลย
TikTok บ่
อ่าเจ้าเด้
คือกันคือกัน คือกัน
อยู่ในเฟซได้ข่อยน่ะ
แน่แน่คือกัน
ข่อย
ในเฟซคือกัน
ข่อยสิเล่าสู่สาวลอยฟัง เพราะว่ายันคิดว่ามันบ่แม่นเรื่องเล่นๆคือสมมุติเราเปิดใจกัน
อืม
เพราะว่าข่อยไปเตะบานมื้อน่ะ
อืม
ข่อยใส่เสื้อกีฬาข่อยไปเตะบานข่อยมักเบอร์77ข่อยเลยถ่ายรูปลง
อืม
โดย
ปิดหลัง มามื้อแลงก็เอารูปลงบาดนี้
โดย
โอ้ลงเฟซบ่
แม่น
โอ
อ่า
้
เมียเรากดใจบาดนี้กดหัวใจให้
โดย
อ้าวเจ้าก็แปลกนะเนาะ
ข่อยละแปลกข่อยว่าผู้สาวมาใช้กดใจให้ข่อย เลื่อนเบิ่งแล้วมีแต่ผู้เดียวนี่กดใจให้
อื
อ่า
อ่า
ม
ข่อยเลยกดข่อยก็กดให้คืนบาดนี้
อืม
อืม
กดไปกดมาแล้วเรียบร้อยกดเลยบาดนี้
อ๋อ
ได้ ได้เลยบัดนี้
ไผทักบัดนี้ไผทักไผก่อนบัดนี้
กด กดใจกันเลยบาดนี้อ่
เออกดใจกันเลย
ตู้ชิดเลยทักก่อนเด้
า เล่าของมือนี่ผู้ชายอะไรเนาะทัก
โอ้
อ่า
อ่า
เออ ได้เลยว่ะ
เราก็เฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์เมียข่อยก็
โอ้
อ่า แบบเดียวกับเจ้า แต่ว่าเราเฮ็ดเวียกร้านอาหาร
จะได้เป็นแม่ครัวให้เจ้าบาดนี่เนาะ
ถ้าคุมือนี่
อ่า
ข่อยซื้อโตไปเป็นแม่ครัว
อื
ประจำโตเลยบาดนี้แต่งเอาเลยก็
ม
เป็น
แบบ
โดย
แม่ครัวเลย
นี้เนาะ
แบบนี้ก็มี
ว่าบ่ได้เนาะบางเทื่อ
แม่น
เลย
อาจจะเป็นพรหมลิขิตหรือว่าสายแนนอาจจะเกิดขึ้นเนื้อคู่เกิดขึ้นได้คือกัน
เนื้อคู่ สินเสมอกันนั่นแหละเนาะ
แม่นว่าบ่ได้บางเทื่ออาจอ่าคู่ครองของอ่าสลอยนี่อาจจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าหรือว่าอยู่ไทย หรือว่าอยู่ลาวเฮาแต่บางเทื่อมันอาจจะบ่มาในรูปแบบที่ว่าอยู่ใกล้กัน
โดย โดย แม่น
อ่าเนาะ
แม่น
โดย
ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
โดยเอ้า
โดย
เดี๋ยวมิแต่อยากอ่าบอกสลอยว่าคำว่าเอาคลิปลงไปกะคันเขาไปอ่านคอมเมนต์นี่หยังกะอย่าตกใจเด้อเพราะว่าบางคอมเมนต์ก็สิอ่า
โดย
ร้ายแรงแน่
บางคอมเมนต์เขาก็บ่บ่เห็นดีนำมาแหละบ่มัก
บ่มักอ่าบ่เห็นดีนะบ่มัก
โดยเขาบ่มักเขาก็เม้นใส่เรา
ว่าซั่นซะอ่าเขาก็เม่นเพราะว่า ข่อยก็เฮ็ดคล้ายๆแบบคิดว่าแบบเดียวครับ เคยเบิ่ง Take Me Out บ่อ่าแต่ Take Me Out เขาสิจับหลายๆคนมาเลือกกันโลดอะนะ
อ๋อ
โดย
อันนี้ข่อยก็จะคือกันข่อยก็เอาเจ้านี่มาให้
โดย
หนุ่มๆเลือก
เลือกเบิ่ง
แต่ว่าเจ้ามีเจ้าเป็นคนที่มีสิทธิ์นับไฟ
อ่า
ในแต่ละคน
โดย
ถูกต้อง
อ่าเด้อ
เพราะว่า
โดย
สิทธิ์สิทธิ์เลือกน่ะแม่นอยู่กับเจ้า
อืม
เพราะว่าสมมุติว่าข่อยติดต่อผู้บ่าวมาให้นี่ เจ้าว่าโอ้ผู้นี้อ้ายอ่าจุกจิกจุกจิกบ่อ่านิสัยคือเด็กน้อยบ่บ่มักบ่เจ้าก็ตัดไปบ่ลม
โดย
บ่ได้บ่ได้บังคับว่าเจ้าต้อง
โดย
คุยผู้นั้นกับผู้นี้
อ่าลมเออ
ต้องลมโดย
อืม
เออบ่ได้บังคับ มีแต่น้องว่าอู้ผู้นี้
โอเคมากดี
อ่าผู้นี้โอเคมักเด้อ้ายเออให้เรามาหาหน่อยเด้อ
เออ มาเล่นน้ำได้เด้อ
โทรมาหลิ้นนำแหน่อ่าคันเพิ่นอยู่ไทยอยู่หยัง
อืมมาเยี่ยมมายามเนาะ
โดยนิสัยดีเนาะ
มาเยี่ยมมาอยาก
เราลมกันคุยกัน
อ่าประมาณนั้นก็ได้ อ่าเนาะ
โดยโดยโดย
มีหยังคาใจอยากถามบ่
บ่มี
บ่มี
อ่า
อยากเช้าอยากอยากเขินอยากอายแล้วบ่
ซาแล้วตอนนี้
หากยิ้มเก่งเนาะ
ยิ้มยิ้มเก่งยิ้มเก่ง
โดย
อ่า
โดยยิ้มเก่งยิ้มเก่ง
ยิ้มจนจบคลิป
จบ ยิ้มแต่ต้นจนจบ
สาวลอยเนาะอ่าพี่น้อง
อืมโดย
อืม
อ่ะ
เอ้า
ฝากในเด้อ FC ตุชิต
เนาะ
ทุกคน
อืม
FC อ่า
ทีมงานเนาะ
ตู้คำทีมงานนี่แหละในสี่กล้อง
โดย
เนาะหรือว่า ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะมักฮักกะ
โดย
คุยกันเบิ่งแหละซุมเฮากะเป็นได้แต่ให้แต่สะพานฮักเนาะ
โดย
เลย
ให้ผู้บ่าวกับผู้สาวลมหรือว่าคุยกันเอง
โดย
เนาะเฮานี่บ่เคยฮู้จักกันซ้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ฮู้
แม่น
บ่ฮู้เลยอ่า
บ่เคยครั้งแรก
มาเห็นกันครั้ง
อันนี้เรา
เลย
แรกอีก
หลงทางเข้า
นี่ก็ครั้ง
ซ้ำเนาะ
มาอยู่บ่
แรก
แม่น
เราเข้ามานี่
บ่เคยฮู้จักกับน้องเพิ่นอีกบ่เคยฮู้จักกันเลยเพียงแต่ว่าเฮาก็อยากมาเฮ็ดให้ความฝันน้องเพิ่นเป็นจริงอ่ะ
อืม
โดย
โดย
ขอให้เจ้าเจอคนที่ดี
คนที่ดี
โดย
เจอฮักแท้เนาะ
แท้
โดย
อ่าเดี๋ยว
เว้า
โดยโดย
สร้างไปนำกัน
เดี๋ยวสิขอเฟซเจ้าไว้หรือว่าขอไลน์ไว้
อ่าแม่น
เพื่อว่ามีอัน FC เพิ่น
FC เพิ่น
อยากได้
มักฮัก
เพิ่นมักฮักเนาะ
ก็สิส่งให้เพิ่นและให้สิเจ้าร่วมกัน
โดย
คุยกัน ประมาณนี้ อย่ายิกมือตัวเองนะ
เออ
เพิ่นเขินแรง
เขินอีกแล้ว
มือหน้าต้องเอาผักเอาหญ้ามาให้จับไว้พอได้เด็ดเด้
พอได้เดทแก้
โดย
กะเพราบ่ตัวกะเพรา
เขิน
เอ้า
บ่
อ่า
กะเพราเนาะ
เด็ดผักหอมผักกะเพราไปเรื่อย
อ่า
เขินบ่
เคิน
เขิน
หรือว่ามีไม้ก็เอาไม้มาปะแล้วก็เอาดินชายมาให้เคลียร์อ่าประมาณนี้เนาะหยอกหยอกหยอก
เออ โดยเอ้า
อ่า
เอาสบายดีเด้อวันนี้น้องลอยสบายดี
โดยสบายดี
โดยโดยสบายดี
อ่าครูลอยพี่น้องครูลอย
เอ้าก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็
ได้สิผ่านบ่
อ่าทางน้องโทบี้ก็มาสัมภาษณ์อ่าสาวคูเนาะพี่น้องเนาะสาวคูเปิดใจพี่น้องเอ้ยกับทีมงานปันสุขเฮามื้อนี้ก็มาเป็นสะพานฮักเด้อพี่น้องเด้อถ้าหากมีไผสนใจก็ติดต่อมาทางเฟซทาง LINE ส่วนตัวน้องโทบี้ได้เด้อพี่น้องน้องโทบี้ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็เป็นสาวคูถือว่าคนแรกบ่พี่น้องเอ้ยเนาะคนแรก สาวคูสาวลาวคนแรกจักเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็คันว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเอ้ย โดยสำหรับคลิปนี้ก็
ปีอะนะ
ต้องขอขอบคุญขอบคุณ FC เบิดทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปน้องตูบี้เนาะแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา
ปัจจุบันเราอายุเท่าไหร่ล่ะ
สุดท้ายนี้น้องตูบี้ก็
แล้วมันมันเป็นเฮ็ดเวียกอยู่นี่บ่
สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี。